ด่วนเริ่มแล้ววันนี้ ใครมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รัฐประกาศต้องรู้ 6 เรื่องนี้ ไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เริ่มแล้ววันนี้ วันที่ 9 มกราคม 2566 ตำรวจใช้ระบบตัดแต้มใบขับขี่ เช็คเกณฑ์ถูกหักคะแนนที่นี่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เริ่มใช้ระบบตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถ หรือตัดแต้มใบขับขี่ ในวันที่ 9 มกราคม 2566 เพื่อเสริมสร้างวินัยจราจรและลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งประชาชนผู้ขับขี่ต้องรู้ 6 เรื่องนี้ 1. ขับรถต้องมีใบขับขี่ โดยผู้ขับขี่ทุกคนมี 12 คะแนน 2. ทำผิดกฎจราจรใน 20 ฐานความผิดที่อาจก่ออุบัติเหตุ หรือไม่ชำระค่าปรับจราจรถูกตัดคะแนนตั้งแต่ 1-4 คะแนน ขึ้นอยู่กับความผิดแบ่งเป็น 2 กรณีดังนี้ กรณีทำผิดกฎจราจร 20 ฐานความผิดดังนี้ ตัด 1 คะแนน กรณีใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ ไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ขับรถเร็วเกินกำหนด ขับรถบนทางเท้า ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย ไม่หลบรถฉุกเฉิน ขับรถประมาทหวาดเสียว ไม่ติดป้ายทะเบียน ไม่ติดป้ายภาษี ตัด 2 คะแนน กรณีขับรถฝ่าไฟแดง ขับรถย้อนศร ขับรถระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ ตัด 3 คะแนน กรณีขับขี่รถขณะหย่อนความสามารถ ขับรถผิดปกติวิสัย ขับรถชนแล้วหนี ตัด 4 คะแนน กรณีเมาแล้วขับ ขับรถขณะเสพยาเสพติด แข่งรถในทางโดยไม่ได้รับอนุญาต ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น กรณีที่ไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่ง จะถูกหักครั้งละ 1 คะแนนตามจำนวนใบสั่ง 3. หากถูกตัดคะแนนจนเหลือศูนย์จะถูกพักใช้ใบขับขี่ 90 วัน 4. ฝ่าฝืนขับรถในช่วงถูกพักใบขับขี่ มีโทษจำคุก 3 เดือนและหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท 5. คืนคะแนนได้ด้วยการเข้าอบรมกับกรมการขนส่งทางบก หรือรอให้ครบ 1 ปีจะได้คะแนนคืนอัตโนมัติ 6. หากถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่ 3 ภายในรอบ 3 ปี อาจถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่า 90 วัน และหลังจากนั้นภายใน 1 ปี หากถูกตัดคะแนนอีกจนถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่ 4 อาจถูกเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภท ทั้งนี้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบคะแนน หรือชำระค่าปรับผ่านเว็บไซต์ e-ticket TTM หรือแอปพลิเคชัน KHUBD หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ